Borderless Line เลื่อนลบเส้นกั้นระหว่างใจ ตอนที่ 7กอหญ้าไม่ยอมทิ้งช่องว่างให้น้องได้ปริปากปฏิเสธอย่างคราวที่แล้ว อารมณ์หม่นที่ปกคลุมในบ้าน เธอตั้งใจให้มันหายไปภายในวันนี้ เธอเคยบอกแล้วนี่ว่ารอยยิ้มจันเสี้ยวของน้องมีอานุภาพชโลมใจคนมองเป็นที่สุด การที่อิงดาวเดินไปเดินมาในบ้านด้วยสีหน้าไร้อารมณ์ ให้ความรู้สึกเหมือนมหันตภัยร้ายกำลังคืบคลานเข้ามา ข้าวมันไก่เจ้านี้น้ำจิ้มเด็ดมากเลยนะตัวเล็ก พี่ว่าจะชวนมากินหลายที แต่เราว่างไม่ตรงกันตลอด ค่ะ คนอายุมากกว่าเดินขนาบข้าง พาอิงดาวเดินลัดเลาะไปตามทางของหมู่บ้านทาวน์โฮม พระอาทิตย์คล้อยต่ำท้องฟ้ากลายเป็นสีส้มอมม่วงจวนจะมืดเต็มที ทั้งสองคนเดินผ่านสวนสาธารณะ ใจกลางหมู่บ้านที่มีน้องหมาตัวสีขาว วิ่งเล่นคาบไม้กับเจ้าของ สายลมโชยเอื่อยพาใจผ่อนคลาย กอหญ้าเอียงคอมองอิงดาวที่กำลังให้ความสนใจสุนัขตัวจ้อย เจ้าตัวนั้นน่ารักจังเลยนะ หอบลิ้นห้อยเชียว พี่จำได้ว่าตัวเล็กเคยอยากเลี้ยงหมาด้วยนี่ กอหญ้ายังคงไม่ย่อท้อต่อการชวนคุย ค่ะ อิงเคยอยากเลี้ยง อิงดาวแอบดีใจนิดหน่อยที่พี่กอหญ้าจำเรื่องเล็กน้อยได้ เธอเคยอยากเลี้ยงหมามาก แต่แม่ไม่ยอมให้เลี้ยง เพราะกลัวว่าอิงดาวจะเห่อเพียงชั่วครู่ แล้วภาระอาจตกมาอยู่ที่แม่แทน แม้รอบสวนสาธารณะจะค่อนข้างเงียบสงบ แต่เมื่อเข้าใกล้ถนนสายหลักของหมู่บ้าน ผู้คนยิ่งหนาตาเยอะขึ้น ถนนทั้งสายเต็มไปด้วยร้านอาหารและคาเฟ่สุดเก๋ พ่อค้าแม่ค้าขายของริมทางกันอย่างคึกคัก อิงดาวแปลกใจเหตุใดเธอไม่เคยสังเกตเห็นความมีชีวิตชีวาในจุดนี้เลย กอหญ้าอมยิ้มที่เห็นน้องผ่อนคลายขึ้น จะว่าไปเรียกได้ว่านี่เป็นครั้งแรกเลย ที่กอหญ้าชวนน้องออกมาเดินเล่นบริเวณใกล้บ้าน แต่ยายตัวเล็กดูเงียบผิดปกติไปหน่อย กอหญ้าเลยชะลอการเดินลง เพื่อให้ทั้งสองคนปรับจูนกันอีกนิด ก่อนที่จะเดินถึงร้านข้าวมันไก่ ตัวเล็กคะ คิดมากเรื่องคืนนั้นหรอ กอหญ้าเอ่ยถามอย่างระมัดระวังทางความรู้สึก เธอสอดมือเข้ามาจับน้องไว้อย่างหลวมๆ ความอุ่นชื้นแผ่ซ่านกระจายวงกว้าง อิงดาวชะงักเล็กน้อย อิงอายค่ะ ไม่ได้คิดมาก คือแบบ เฮ้ย คนอายุน้อยกว่าถอนหายใจยาวเหยียด นี่เป็นครั้งแรกในรอบหลายวัน ที่ยอมเปิดปากคุยกับคนพี่ อิงดาวรีบคว้าโอกาสทองนี้ไว้ก่อนที่มันจะหลุดลอย จนต้องมานั่งจิตตกคนเดียวอีก และถือว่านี่คือการเปิดโอกาสให้หมาลาบราดอร์ตัวจ้อย ขี้น้อยใจ อย่างเธอได้ร้องครางหยิงหยิงกลับไปขอเคลียร์เจ้าของอีกครั้ง กอหญ้าหยุดเดินแล้วหมุนตัวมาเผชิญหน้ากับอิงดาว เธอรู้สึกเหมือนได้ยกภูเขาลูกใหญ่โยนออกจากอกทันทีที่น้องยอมพูดด้วยมากกว่าสองคำ ตัวเล็ก วันนั้นน่ะ พี่หงุดหงิดหัวร้อนเรื่องงานทั้งวันเลยรู้ไหม แต่พอได้เห็นอิงดาวร้องเพลง พี่ก็ยิ้มออกมาทันทีเลย แล้วห้ามคิดเลยนะคะ ว่าตัวเองเป็นตัวตลก เพราะว่าที่พี่ยิ้มหัวเราะได้เนี่ย เพราะพี่รู้สึกสบายใจขึ้นต่างหาก เมื่อถึงเวลาที่ต้องสารภาพบางอย่างกับใครสักคน สิ่งสำคัญคือต้องมองเข้าไปในดวงตา การสบตาสามารถช่วยถ่ายทอดความรู้สึกเป็นหมื่นล้านคำออกมาได้ ถ้าหากตัวการที่ลิดรอนความสดใสจากน้องไปคือเธอ กอหญ้าเองก็พร้อมจะรับผิดชอบด้วยคำพูดที่บริสุทธิ์ใจ ในวันแย่ๆ พี่ยังมีตัวเล็กคอยช่วยทำให้ยิ้มได้ เพราะอย่างนั้นอย่าอายเลยนะคะ พอได้ฟังแบบนี้แล้วคดีพลิกเลยแฮะ อิงดาวเผยยิ้มเก้อเขินรู้สึกกระดากอายที่ตัวเองตีความสิ่งต่างๆผิดแปลกไปหมด อย่างไรก็ตามกอหญ้าไม่คิดอะไรมากมาย เพียงแต่ขอยกมือขึ้นมาบีบปลายจมูกให้หายมันเคี้ยวสักหน่อย ใช่ไหมล่ะ เราอะเอาแต่หลบหน้าพี่ โธ่ก็คนมันอายอยู่ไงคะ พี่กอหญ้าไม่เข้าใจวัยรุ่นเลยอะ เอาก็เพราะเข้าใจนี่ไงคะ พี่เลยปล่อยให้ตัวเล็กจัดการตัวเองก่อน แต่ไม่อยากให้เราเงียบใส่กันนานกว่านี้ พี่รู้สึกใจไม่ค่อยดีน่ะ อิงดาวริมรสข้าวมันไก่ ที่พี่กอหญ้าอวดนักอวดหนาว่าเด็ดสุดในละแวกนี้อย่างอร่อยอร่อย ร้านนี้ไม่ได้ตกแต่งหรูหรา มีเพียงโต๊ะพับสีแดงกับเก้าอี้พลาสติกให้นั่ง และมีข้าวมันไก่ธรรมดา กับน้ำซุปหวานกลมกล่อมคอยเสิร์ฟลูกค้า แต่ความเรียบง่ายเหล่านี้กลับทำให้เธอมีความสุขมหาศาล สิ่งที่ขับเคลื่อนให้มื้อนี้พิเศษไม่ใช่เพราะอาหารเพียงอย่างเดียว แต่เป็นเพราะอิงดาวกำลังได้แบ่งปันช่วงเวลาดีๆ กับคนที่เธอแอบรัก อีกทั้งเพิ่งหลุดพ้นจากอาการใจหน่วง เลยยิ่งรู้สึกดีไปกันใหญ่ อิงดาวมองข้ามโต๊ะไปยังกอหญ้า ซึ่งสาละวนกับข้าวมันไก่ไร้หนังของตัวเอง แก้มข้างซ้ายเคี้ยวข้าวคำใหญ่จนแก้มตุย อิงดาวอดยิ้มไม่ได้เมื่อได้ลอบมองจากตรงนี้ ใบหน้าเรียว สวย ได้รูปของกอหญ้า เคยทำให้เธอใจสั่นอย่างไร วันนี้ก็ไม่ต่างไปจากเดิม ยิ่งได้เห็นในตาสีน้ำตาลเปลือกไม้ใกล้ๆ ยิ่งยากต่อการห้ามใจ ที่บอกว่าไม่อยากเป็นพี่น้องคือไม่เคยพูดเล่น อยากให้พี่กอย่ามาดำรงอยู่ในตำแหน่งเจ้าของหัวใจตลอดไป อิงสัญญาเลยว่าจะเป็นเด็กดีไม่เกเรให้ปวดหัวเลยนะ อิงดาวแอบคิดกับตัวเอง จิ้มแตงกวายิ้มน้อยยิ้มใหญ่ เธอกำลังเพลิดเพลินกับการทานมื้อค่ำกับพี่คนสวยอย่างหาที่สุดไม่ได้ ทั้งสองมีหลายอย่างที่ใกล้เคียงกันมาก และมักมีบทสนทนาที่เข้ากันได้อยู่เสมอ แม้เจ้าเด็กคลั่งรักจะยังไม่มีความกล้ามากพอที่จะสารภาพความในใจออกมา แต่สำหรับตอนนี้อิงดาวขอแค่ได้นั่งทานอาหารมื้อง่ายๆกับกอย่าก็พอใจแล้ว หืม มีอะไรหรือเปล่าคะตัวเล็ก กอหญ้าถามด้วยความสงสัย เมื่อมองข้ามโต๊ะไปเห็นเด็กหน้าซื่อจับจ้องด้วยแววตาเป็นประกาย ซึ่งนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เธอสัมผัสได้ว่าอิงดาวมองเธอแบบนี้ ไม่มีค่ะ อิงดาวส่ายหน้าริมฝีปากยกยิ้มเล็กน้อย อิงก็แค่ชอบมอง เพราะว่าพี่กอหญ้าสวย สวยตั้งแต่ตอนนู้นมาจนถึงตอนนี้เลย ตอนนู้นที่หมายถึงคือตั้งแต่ครั้งแรกที่พบหน้า ปากหวานใหญ่แล้วนะเรา เรื่องจริงทั้งนั้นค่ะ คนอะไรขี้โกงมาก นี่ขนาดไฟในร้านไม่ค่อยสว่าง อิงยังเห็นความสวยพี่เต็มตา ไปเอามาจากไหนคะเนี่ย คำพูดคำจาร้ายกาจมากนักตัวเล็ก เลิกได้เลิกนะคะที่ชอบดูละครหลังข่าวแบบอิงฟ้าน่ะ กอหญ้าสัมผัสได้ถึงความร้อนเผาที่แก้มของเธอ อิงดาวมักมีคำพูดแสนน่ารักให้กันเสมอ แต่เธอไม่คุ้นเคยกับความสนใจในลักษณะนี้และไม่บ่อยนักที่จะมีใครกล้าเอ่ยปากชมต่อหน้า อีกทั้งในตาเจือรอยยิ้มคู่นั้น มันทำให้เธอรู้สึกแปลกใหม่ เหมือนมีมวลอะไรสักอย่างแผ่ซ่านไปทั่วอก อิงดาวกลัวว่าพี่กอหญ้าจะรู้สึกอึดอัด เลยรีบเสริมคำพูด ทำไมคะ อิงคิดว่าพี่กอหญ้าโดนชมจนเบื่อแล้วซะอีก แทบไม่มีเลยค่ะ เห็นพี่ใจดีกับอิงดาวแบบนี้นะ ตอนทำงานอะพี่โหดสุดๆเลย กอย่านึกถึงตอนที่เธอเผลอได้ยินเพื่อนร่วมงานนินทาว่าจู้จี้จุกจิก ทวงงานเก่ง แถมยังหน้าตึงไร้ความรู้สึก แต่เธอเองก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรมาก เพราะโดยรวมแล้วทุกคนยังเป็นมิตรต่อกันเสมอ แปลกจัง ความสวยพี่กอย่าระดับดาราแถวหน้าเลยนะเนี่ย ไม่มีใครชมได้ไง ไม่เห็นแปลกเลยค่ะ character เวลาทำงานพี่วางตัวคนละแบบ แตกต่างจากเวลาอยู่บ้านลิบลับ กับอิงฟ้าพี่จะ chill มีคำพูดหยาบบ้าง ตามภาษาคนคุ้นเคย ส่วนกับตัวเล็กพี่จะใจดีมากๆ เพราะว่าเราอายุน้อยกว่า พี่เลยรู้สึกว่าต้อง take care กอย่าพูดไปพลางเติมน้ำเปล่าในแก้วของอิงดาวไป ตอกย้ำคำพูดที่เอ่ยเมื่อครู่ได้อย่างเหมาะเจาะ เจ๋งสุดๆเลยนะคะ แยกร่างได้ด้วย เดี๋ยวไว้เราโตขึ้นเข้าวงการนี้ก็ทำได้เองแหละ โลกแห่งการทำงานน่ะโหดร้ายมากนะบอกเลย ไหนจะต้องปั้นหน้าเข้าสังคม แล้วยังต้องปกป้องตัวเองไม่ให้โดนเอาเปรียบอีก มีอีกร้อยแปดพันร่างเลยที่คนอย่างเราจะต้องสวมบทเพื่อเอาตัวรอด อิงดาวพยักหน้าตามคำพูดที่กอย่าบอกเล่า นับว่าเป็นเคล็ดลับที่โคตรจำเป็น แม่เองก็เคยเล่าประสบการณ์ชีวิตให้ฟังอยู่บ่อยครั้ง คุณละไมเขาย้ำนักย้ำหนาอยู่เสมอว่า โลกไม่ได้ใจดีกับเราขนาดนั้น เรียนรู้ที่จะเห็นแก่ตัวบ้างเอาไว้ปรับใช้ยามคับขัน แต่พี่ดีใจนะคะที่ตัวเล็กเลิกหลบหน้าพี่อะ กอย่าดึงยายตัวเล็กของเขาให้หลุดออกจากภวังค์ วัยรุ่นก็งี้ว่าต้องมีเวลาส่วนตัวบ้างสิคะ อิงดาวเองก็พร้อมปรับโหมดมาสนใจพี่คนสวยตรงหน้า ถ้ามันเป็นเหตุผลนั้นอ่ะพี่ก็เข้าใจอยู่ แต่ที่เราหลบหน้าไม่ใช่เพราะเพลงคนใจง่ายคืนนั้นหรอกหรอ ใบหน้าสวยเย้าหยอกอย่างขบขัน โหพี่กอหญ้าเอาเรื่องนี้มาย้ำอีกแล้วอ่ะทำเอาน้ำจิ้มข้าวมันไก่นี่จืดสนิทไปเลย อิงอุตส่าห์ลืมไปแล้วแท้ๆเด็กหน้ามุ่ยบ่นกระปอดกระแปด อยากจะหยิกเอวคนขี้ล้อคืนเสียให้เข็ด บังอาจเอาวีรกรรมแสนน่าอายมาขยี้ซ้ำแบบนี้ เรียกว่านิสัยไม่ดีเลย น่ารักดีออกนะตัวเล็ก น่าอายจะตายค่ะ ตาบาปในชีวิตอิงเลย คนเราเวลาเมาก็มักจะทำอะไรรั่วๆทั้งนั้นแหละ เพราะฉะนั้นตัวเล็กไม่ต้องยึดติดอะไรเลยรู้ไหม คนอายุมากกว่า เอื้อมมือใช้นิ้วแตะย้ำที่ปลายจมูกรั้น 2-3 ที ค่ะค่ะค่ะ อิงเลิกคิดมากแล้ว ว่าแต่กินนี่เสร็จเราไปกินไอติมกะทิฝั่งตรงข้ามกันไหมคะ อิงเลี้ยงเอง ได้กินของฟรีทั้งทีให้พี่ปฏิเสธก็เสียดายแย่สิคะ สองสาวยังคงกินข้าวมันไก่ต่อไปภายใต้ความเรียบง่าย บางครั้งการมองหน้ากันเผลอยิ้มให้กัน หยิบเอาเรื่องนู่นนี่นั่นมาพูด อิงดาวรู้สึกหวงแหนช่วงเวลาแบบนี้มาก เธอสุขใจกับการที่ใช้เวลาร่วมกับคนพิเศษที่แอบชอบมาเนิ่นนาน แม้จะยังไม่เข้าใกล้คำว่าเส้นชัย แต่ค่อยเป็นค่อยไปด้วยความเร็วที่พอเหมาะแบบนี้ ถือว่าปลอดภัยห่างไกลจากอันตราย สองสาวเดินกลับบ้านหลังจากทานมื้อค่ำ รวมถึงไอศครีมกะทิเสร็จเรียบร้อย อิงดาวกำลังคุยโทรศัพท์กับแม่ ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความชื่นมื่น ในขณะที่พูดจ้ออัปเดตเรื่องในแต่ละวันให้แม่ฟัง ค่ะแม่ กินแล้วค่ะ เพิ่งกินเสร็จเลย พุงป่องแบบกลิ้งได้เลยตอนนี้ ใช่ ไปกินกับพี่กอย่า อะไรเล่าอิงไม่ได้ให้พี่เขาเลี้ยงฝ่ายเดียวสักหน่อย แม่ อิงเลี้ยงไอติมกะทิถ้วยใหญ่พี่กอย่าเลยนะ สาวร่างสูงที่ถูกพูดถึงในปลายสายแอบลอบมองเด็กอารมณ์ดีที่กำลังรายงานเหตุการณ์มื้อค่ำ กอย่าอดยิ้มตามไม่ได้เมื่อได้ฟังบทสนทนาของอิงดาว เธอสงสัยว่าแม่อิงดาวถามอะไร แต่ก็ไม่อยากขัดจังหวะสองแม่ลูก คุณละไมก็ฝันดีเหมือนกันนะ ล็อกบ้านดีๆด้วย จ้า รักค่ะรัก บาย แม่ฝากบอกว่าคิดถึงพี่กอย่าค่ะ ว่างเมื่อไหร่พาไปเที่ยวบ้านหน่อย น่าสนใจดีนะคะ พี่ไม่ได้เจอแม่นานแล้วเหมือนกัน สรรพนามที่เรียกคุณละไมว่าแม่ นี่ให้ความสนิทสนมเหมือนทองแผ่นเดียวเกี่ยวดองกันเรียบร้อย อย่างไรอย่างนั้น อิงดาวปล่อยใจเพ้อๆ ที่กอย่าใช้คำนี้มาตั้งแต่คบกับอิงฟ้าเป็นเพื่อนสมัยมัธยม อิงขออย่างเดียวเลยนะคะ ห้ามชมว่ากับข้าวอร่อยเด็ดขาด <laughs> พูดแบบนี้พี่เลยนึกถึงตอนที่พวกเราได้กินแกงส้มติดกันทั้งอาทิตย์เลย ชมแม่ทีเดียวทำให้เป็นหม้อกินได้ทั้งเดือน จริงมาก อิงนึกถึงเราก็ขนลุกซู่เลย พอพี่กอหญ้ารู้ว่าแม่บ้ายอแบบเนี้ย ห้ามเผลอเลยนะคะ อร่อยแค่ไหนอะก็ฮุบไว้ก่อน เดี๋ยวได้หอบกับข้าวเมนูเดิมมากินเป็นเดือนเลยทีนี้ รับทราบค่ะ อันนี้พี่เชื่อฟังอิงดาวแบบไร้ข้อโต้แย้งเลย ดีมาก ทั้งสองสาวเดินเคียงเสียงฝีเท้าเป็นจังหวะประสานกันในระยะห่างที่พอดี มีทิวทัศน์ยามค่ำคืนเป็นฉากให้ดื่มด่ำ พอหลุดออกมาจากถนนสายหลัก จึงสัมผัสได้ถึงความสงบหู เสียงจอแจบนถนนหายไป มีเพียงเสียงร้องของแมลงตามพงไม้ยามเดินผ่านสวนสาธารณะของหมู่บ้านมาแทน สายลมโชยเอื่อยใบไม้ปลิวไสว กอหญ้าเงยหน้ารับลมเล็กน้อย หวังให้ลมช่วยปัดเป่าความเหนื่อยล้าออกไปบ้าง ชีวิตประจำวันของเราเต็มไปด้วยเรื่องเร่งรีบ มีแต่สิ่งที่ต้องสับเท้าวิ่งตามจนเหนื่อยหอบ การได้เดินทอดน่องกลับบ้านแบบนี้ ถือเป็นความสุขชิ้นพอดีคำที่สามารถฮีลใจได้เป็นอย่างดี กอหญ้าและอิงดาวปล่อยใจเพลิดเพลินไปกับการอยู่ร่วมกัน และดื่มด่ำความสวยงามของสิ่งรอบตัว ข้างบนฟ้ามีดวงจันทร์ทอแสงนวลเหนือหมู่ไม้ ทอดเงามายังบนพื้นและส่องทางเบื้องหน้า แล้วที่มหาลัยเป็นไงบ้างคะ สนุกไหม โดนรุ่นพี่แกล้งหรือเปล่าเนี่ย ใจคนพี่อยากเอาใจใส่น้องมากกว่าที่เป็นอยู่ เพราะสังคมปัจจุบันไว้ใจใครไม่ค่อยได้ กอหญ้าเลยกลัวว่าเด็กร่าเริงอย่างอิงดาวจะตามคนร้ายกาจไม่ทัน โอเคอยู่นะคะ เพื่อนดีรุ่นพี่น่ารัก ยังไม่เจอเรื่องปวดหัวเลยค่ะ ได้ข่าวว่ามีรับน้องช่วงเย็นบ่อยๆ ตัวเล็กโดนรุ่นพี่ขายขนมจีบบ้างยังเนี่ย แหงอยู่แล้วสิคะ สวยใสแบบนี้ หนุ่มๆเรียงแถวเข้ามาเป็นขบวนเลยล่ะค่ะ เลือกไม่ถูกเลยว่าจะเอาคนไหนดี อิงดาวแซงพูดไปอย่างนั้น ต่อให้มีคนหล่ออย่างณเดชน์คูกิมิยะ หรือลีมินโฮโอปป้ามาจีบ เธอยังคงยืนยันว่าจะเก็บความหวั่นไหวไปใช้กับพี่กอหญ้าคนเดียวเท่านั้น ก็เลือกให้มันดีๆหน่อยแล้วกัน อย่าตามรอยพี่อิงฟ้าก็พอ หุยอิงไม่ตามรอยเจ้หรอกค่ะ อิงอ่ะมีคนที่อยู่ในใจอยู่แล้ว หรอคะ ใครอ่ะ ว่างๆพามาให้พี่ช่วยสแกนหน่อยสิ ถ้าพี่กอหญ้าสแกนเราไม่ดีจะทำไงต่อหรอคะ เจ้าของหัวใจคนนั้นก็คือพี่คนสวยที่เดินข้างกันตรงนี้ อิงดาวเองก็อยากจะรู้เหมือนกัน หากแววตาคู่นั้นไม่เคยเห็นเธอเป็นอย่างอื่น นอกจากน้องสาวคนสนิท แล้วถ้ามีคนนิสัยไม่ดีมาจีบ ยายตัวเล็กของพี่เขาจริงๆ กอหญ้าจะกางปีกปกป้อง หรือหาทางกีดกันไม่ให้มีผู้ใดมาข้องเกี่ยวหรือเปล่า ตอนนี้พี่ก็ไม่รู้หรอกค่ะ แต่ถ้าคนคนนั้นนิสัยไม่ดีจริงๆ พี่ก็คงทำทุกอย่างเพื่อปกป้องตัวเล็กของพี่นั่นแหละ เด็กสดใสอย่างอิงดาวไม่คู่ควรกับเรื่องเลวร้ายหรอกนะคะ กอหญ้าหยุดฝีเท้าลงแล้วชี้ไปยังริมฝีปากสวยได้รูป รอยยิ้มแบบนี้พี่ไม่ยอมให้ใครมาทำให้แห้งเหี่ยวแน่นอน รู้ตัวหรือเปล่าว่าพูดอะไรออกมานะพี่กอหญ้า อย่ามาเล่นกับใจเด็กแบบนี้นะ สติกระเจิงใจเต้นผิดจังหวะจนอยากจะเรียกรถฉุกเฉินมารับไปให้คุณหมอเช็คความผิดปกติ ชีวิตเด็กคนนี้เกือบสู่ขีดเพราะคำพูดตรงไปตรงมาของพี่เขา แบบนี้ต้องเรียกค่าทำขวัญให้หมดตัวแล้วมั้ยเนี่ย